เอาดิ
พี่แต๋ว
มีความสุขด้วยและได้บุญด้วยกินอาหารผักไร้สารพิษ <laughs> มาที่นี่สบายกว่า
สบายยังไง
<laughs> สบายเพราะว่ามีอาหารอะไรเยอะแล้วก็มี เพื่อนเยอะแล้วก็มี รุ่นเขาคราวเดียวกันนะทำครัวสนุกสนาน <laughs> อยู่ได้ ฟังเทศพระครูแล้วรู้สึกดีใจค่ะ
ฟังอะไรอ่ะพ่อครูพูดว่ายังไงบ้าง
พูดหลายอย่างพูด เตือนว่า อะไรนะ กายนอกกายไหนอะไรนะทุกอย่างเลย <laughs> พอเข้าใจแล้วค่ะที่พ่อท่านพูดอ่ะ พอเข้าใจแล้วไปอยู่กับ2 ปีแล้วอ่ะ ปลูกพริกปลูกถั่วแล้วก็รดน้ำข้าวโพด มีหญ้าผักปั่นแล้วก็ฟักทองน่ะที่หน้าวัดปฐมน่ะมีทุกอย่างเลยมาดูได้เลย <laughs> มีทุกอย่างเลยมาดูที่อย่างละเล็กอย่างละน้อยมีก็คนมองอ่ะดอกไม้ก็มีหน้าบ้านปฐมอ่ะ <laughs> มะเขือส้มก็ไปดงเลย <laughs> ฉันไม่มีภาระอะไรฉันก็มาได้ <laughs> มี พี่น้องก็เสียไปแล้ว 3-4 คน <laughs> ไปด้วย ไม่มีเพื่อนปรึกษาแล้วว่ามาอยู่นี่มีเพื่อนเยอะหายห่วงถึงบ้านเลย เนี่ยไม้คนแล้วเพื่อนอ่ะ <laughs> ไม้คนแล้ว